โกโก้กำลังสุกงอม โอเคเขาจะตายแล้วเขาเก็บโกโก้ไม่ได้ มอนโกโก้ต้นนั้นดกมากมีตั้ง 4-5 ลูก โอ้โหอะไรนั่น อย่ามองหน้าฉันออกไป อ้าวฉันเอาหมูหาย เฮ้ย มันคืออะไรหน่อไม้นะทุกคนหน่อไม้ เอาหน่อไม้ไป แกงหน่อไม้กันเถอะ เรากินโกโก้ประทังชีวิตได้ไหมมอนมอน
อืม
มันกินไม่ได้มอน มันยังดิบอยู่ เสียงอะไร
เห็นแพนด้า
แพนด้าน้อย แล้วแม่ของแพนด้าไปไหนอ่ะ
น่าจะไม่มีแม่
ม่วนน้องจะเกิดมาได้ไง
<laughs> ไม่เกิดมาเองตามธรรมชาติเกิดจากกอไผ่
น้องเกิดมาในกอไผ่
<laughs>
เพราะว่าน้องกินกอไผ่ แล้วถ้าเกิดว่าให้กอไผ่น้องไปเรื่อยๆน้องจะโตไหมแล้วก็จะเชื่องไหม
อ่า ไม่เชื่องแต่น้องจะโต
ไม่ต้องห่วงชนะหมูเขาดูแลหมาของชนะหมูเองยกเว้นคีปเปอร์จะมาระเบิดใส่เขา น้องปลอดภัยแน่นอน <laughs>